สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวความเร็วว่าผมในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ระหว่างตัวเจ้า Redmi Note 13 ราคาที่พีซื้อมา 4,200 บาท กับเจ้าตัว POCO M6 Pro ที่พีซื้อมาราคา 5,000 กว่าบาท พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ พีก็กดในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมเป็นลิงก์ที่พีสั่งซื้อมา สามารถกดสั่งซื้อผมตัวนี้เนาะเป็นเครื่องศูนย์ Thai ผมปลอดภัยผมแน่นอนเนาะมาดูว่าเฮ้ยความเร็วในการใช้งานเจ้าตัว Redmi Note 13 กับเจ้าตัว POCO M6 Pro Android 14 เป็น Hyper OS ทั้งคู่ผมมาดูว่ามันจะมีความเร็วแตกต่างกันมากน้อยเพียงผมพี่ผมจะขอเกริ่นก่อนว่าทั้ง 2 ตัวนี้เป็นรุ่น base model ของตัว Redmi Note 13 กับ POCO M6 Pro นะครับนี่ครับ อันนี้คือ body ผมบอกเลยว่า body ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสวยงามและลงตัวมากผมแล้วแต่คนชอบเนาะกล้องหลังอันนี้108ล้าน อันนี้ 64 ผมมี OIS ด้วยผมแล้วก็ Ultra Wide 8 ล้านเหมือนกันนะครับนี่ครับ อันนี้ body ผมให้ดู body นะครับนี่ครับด้านบนลำโพงเป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos เหมือนกับผมตัวนี้ปรับ Equalizer ได้ถึง 9 รูปแบบเหมือนกันนะครับนี่ครับมีเลนส์ผมตัวนี้บอกเลยว่าเลนส์ทุกเลนส์มีความใกล้เคียงกันมาก แต่อันนี้ไม่มี OIS นะครับผมแต่ความชัดอยู่ที่108ล้าน อันนี้มี OIS แต่ความชัดอยู่ที่64พิกเซลนะครับผมมาดูว่าเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะนี่ครับพี่ผมจะขอเข้าไปยังหน้าจอให้ดูว่าเฮ้ยเวลาเราสแกนนิ้วมือความเร็วในการสแกนมันเป็นไงบ้างผมตัวนี้เนาะอันนี้ปุ๊บนี่ครับแบบนี้อันนี้ก็นะครับประมาณนี้ผมแบบนี้เลยปุ๊บนี่ครับพี่ผมจะขอตั้งค่าให้ดูว่าเฮ้ยในการสแกนลายนิ้วมือเราสามารถสแกนแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับพี่จะขอตั้งค่าในการสแกนนะครับ นี่ครับพี่ก็ทำการตั้งค่าผมเพื่อทำการสแกนเอานิ้วชี้นะครับผมสแกนนะครับ นี่ปุ๊บความเร็วในการสแกนนะผมเราก็เพิ่มนิ้วนี่ครับมาดูว่าในการตั้งค่าใหม่ๆเลยจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับ ครับพี่จะขอแตะผมนี่แตะครับผมแตะ ว่าตัวไหนจะมีความเร็วในการสแกนเข้า จริงๆมันก็ Snapdragon 685 กับ Helio G99 ผม Ultra นี่ครับความเร็ว อันนี้พี่ผมทำการให้ดูผมหน้าจอ AMOLED เหมือนกันนะครับ สีสันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมนี่ครับพี่ก็แตะไปผมแตะให้ดูปึ๊บเรียบร้อยผมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ พี่ก็ไม่ต้องสแกนนะผมมาดูว่าในการปลดล็อกจะเป็นไงบ้างผมดูนะปึ๊บ ดูครับผม สแกนนะผมปึ๊บเห็นไหมครับความเร็วในการสแกนแทบจะไม่ได้แตกต่างกันมาก พี่ขอเคลียร์ผมตัวนี้เห็นไหมว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับสแกน ปึ๊บนี่เห็นว่าความเร็วแตกต่างกันน้อยมากครับผมในการใช้งานมาดูผมในการเข้ากล้องเป็นไงบ้าง อันนี้คือพีผมทำการเคลียร์ตรงแอปพลิเคชันต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วครับผมมาดูว่าเข้ากล้องเป็นไงบ้างนะครับปึ๊บ นี่ก็ถือว่าเร็วครับสับกล้องหน้าปึ๊บ นี่ครับสับกล้องหน้า ปึ๊บเห็นไหม มันก็ความเร็วในการสลับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมตัวนี้ นี่วิดีโอสับกล้องหน้าปึ๊บ นี่ครับออกจากแอปพี่จะไม่เคลียร์แอปผมพี่จะให้แบบนี้ให้ดูเลยว่า1แอปในการเข้ากล้องแล้วมันก็จะมานี้นะครับนี่ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วมันก็ไม่ต่างกันมากครับ นี่ครับ เวลาเข้าดู YouTube นะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมว่าไม่แตกต่างกันนะผมตัวนี้ไม่แตกต่างกันเวลาค้นหา นี่ครับเข้าดูปึ๊บ ฟังเพลงปุ๊บ เห็นไหม ไม่ได้แตกต่างกันมากครับแต่ลำโพงบอกเลยว่าเสียงดีมากครับพี่จะไม่เคลียร์แอปนะครับจะใช้แบบนี้ให้เลยมาดูผมตัวนี้เป็นไงบ้างแอปนี้ปึ๊บ นี่เห็นไหมว่าตัว POCO M6 จะมีความเร็วที่มากกว่าครับ Support Netflix เป็น L1 นะครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง2นี้ใต้คลิปนี้มาดู Facebook ครับ ดูครับผมพร้อม 3 3 4 พร้อมๆกันเลยครับผม นี่เห็นไหมว่าความเร็วครับผมในการใช้งานสับพีก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับมีความลื่นไหลเพราะว่าหน้าจอ 120 Hz เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ก็มีความรวดเร็วปุ๊บครับกลับมาอีกครั้งผมอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นี่ครับผมแล้วก็เข้าไปดู YouTube ผมอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นี่ครับก็สำหรับพีก็ถือว่าปุ๊บ นี่ครับก็สูสีกันไม่แตกต่างกันมากครับ Netflix ปุ๊บ นี่ครับก็ถือว่าโอเคครับผมในการใช้งานครับปฏิทินครับปุ๊บ นี่ก็ความเร็วครับผมตัวนี้จัดการไฟปุ๊บ นี่ครับก็เอาตรงนะก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมในการใช้งานตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ นี่ครับแกลเลอรี่ปุ๊บ นี่ โทรตรงที่เป็น Google Play ปุ๊บ นี่ครับ ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรครับผมในการใช้งานนะครับ ครับแอปเพลงปุ๊บ นี่ก็ถือว่าเร็ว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 สำหรับพี่ถือว่าเร็วครับ โฆษณาเราสามารถปิดได้นะครับผมตัวนี้นะครับแต่นี้พี่เปิดเป็นค่า default ให้หมดเลย เข้าเกม ROV ครับปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันของตัวเกมเหมือนกันนะครับผม นี่ มีเกมเทอร์โบเหมือนกันนะครับนี่ก็มีอันนี้มีไหม นี่ครับ Xiaomi จริงๆอ่ะมันน่าจะมีนะครับผมตัวนี้แต่อันนี้มีเกมเทอร์โบนะครับผมให้ นี่ครับปกติมันอยู่ตรงนี้ผมปัด นี่ครับแล้วก็ผมสามารถล็อกอินได้นะผมตัวนี้แต่เวลาเปิดไม่เปิดมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกครับผม นี่ความเร็วครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยก็ถือว่ารวดเร็วทันใจครับผม นี่ครับเข้าเกม มาดูว่าผม PUBG มาดูว่าตัวไหนจะเข้าเร็วครับ นี่ครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผม เอาตรงนะไม่แตกต่างกันมากมายครับ นี่ครับผม Genshin Impact ใครจะเข้าหน้าเร็วกว่ากัน ปึ๊บ นี่ M6 Pro ครับสูสีกันครับไม่แตกต่างกันมากมายครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วพี่ผมจะขอย้อนกลับไปทดสอบแอปเดิมที่เราเปิดค้างไว้มันจะเหลือไหม นี่เหลือผมเหลือ YouTube ยังเหลือครับยังเหลือ เหลืออยู่เลย ROV นี่ครับยังเหลือปกติครับผมปกติ ดีนะมันไม่รีแอปครับก็ถือว่าทำงานได้ดีนะนี่ แล้วพี่จะเข้าไปแกลเลอรี่เหลือไหม นี่รีแอปแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับพี่นะ เข้ากล้อง นี่ครับ ในการกดชัตเตอร์นะครับผมให้ดู พี่จะขอเป็นเอา default แล้วกันครับ นี่ครับ กดปุ๊บ นี่ก็ถือว่าสูสีกันครับผมสำหรับการใช้งานนะครับ นี่ครับ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆครับ ก็มีอะไรอีกเนาะนี่ครับ ก็มีสภาพอากาศครับปึ๊บ ยืนยัน ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จริงก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเลย เข้าไปที่ YouTube Music ปึ๊บ นี่ก็ถือว่าโอเค มีความเร็วครับผมตัวนี้ในการใช้งานที่เพียงพอสำหรับพีนะครับผม ก็เป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ